สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธิตาเลิศไทยสงฆ์นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม รหัส 6013112023 วันนี้จะมาเรียนรู้การทำกระด้งจากวิทยากรท้องถิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นางทุมรอดกสิกรรม
อายุ
อายุ 63
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การทำกระด้งจาก คุณยายประทุมรอดกสิกรรมนะคะ กระด้งนะคะมีประโยชน์ก็คือเอาไว้ตากของสดนะคะ ตากแห้งเพื่อการถนอมอาหารค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หลังจากที่ดู ยายทำไปเมื่อกี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะวาง ตอกไว้แนวตั้ง 9 เส้นค่ะ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนค่ะ ต่อมานะคะก็นำตอกอีกเส้นนะคะ มาวางมาสานในแนวนอนเลยค่ะ เริ่มจากการยก 3 เส้นแรก แล้วก็ทับไป3เส้น แล้วก็ยก3เส้นหลังค่ะ ยก3ทับ3นะคะ เส้นต่อมานะคะก็
ให้มันเท่ากัน
ยก2แล้วก็ทับ3ต่อมาก็ ยก1ทับ3มาทวนนะคะ ที่แรกเรายก3เลยใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทับ3ยก3ต่อมาเราก็ ยกแค่2แล้วก็ทับ3เหมือนเดิม แล้วอันที่เส้นที่3แล้วก็ยกแค่1ค่ะ ต่อมาเส้นที่4นะคะ เราก็ ยก3กลางค่ะ แล้วก็ทับ3แรกกับ3สุดท้าย เส้นที่5นะคะ ทับ2เส้นแรกค่ะ ยก3แล้วก็ ทับเส้นท้าย จัดตอกให้ ทุกข้างเท่ากันนะคะ จะได้ออกมาสวย เส้นต่อมานะคะ เราก็กลับมา เส้นต่อมานะคะ เราก็ ทับเส้นแรกเส้นเดียว ยก3
สามริมเลย
ไม่มีแล้วเส้นต่อมาก็เมื่อกี้เราทับเส้นแรกเส้นเดียวนะคะยก3ริม เมื่อกี้เรายก1 2 3เส้นนี้ใช่ไหมคะเราก็ ยก3เส้น ต่อมาคือ3เส้นแรกค่ะ3เส้นแรกเว้นไป3แล้วก็มา3หลัง จะให้เท่ากันนะคะ มันจะเป็นลายเรียงกันอย่างนี้ค่ะ เราจะ ทำไปเรื่อยๆ ให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ นี่ทำด้านนี้ ขึ้นไปให้สุดศอก ลงมาให้สุดศอกค่ะแล้วก็ ต่อมา ให้เต็มจรดนี้นะคะแล้ว พอเต็มนี้แล้วเราก็จะได้กระด้งในขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็สานต่ออีก 4-5 เส้นนะคะ ให้จนถึงขอบ สานต่อมาให้จนถึง ขอบนี้ สานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะได้กระด้งในขนาดที่เราต้องการ เว้นขอบไว้ขึ้นขอบค่ะ เว้นขอบไว้เล็กน้อยไว้ขึ้นขอบค่ะ มาลุยต่อให้เสร็จกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะ ทำให้ ถึงขอบเหมือนด้านนี้เลยทุกด้านเลยนะคะ ทำแบบนี้ทุกด้านเลย ค่อยๆเพิ่มไปให้เต็ม ทุกด้านให้เหลือไว้ประมาณเท่านี้พอค่ะ เพราะว่าตอกเราสุดแค่นี้แล้วเส้นนี้ ทำให้ครบทุกด้านกันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการขึ้นขอบกระด้งนะคะสอนเราขึ้นขอบกระด้งกันค่ะมารู้จักกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเราเลยค่ะคุณตาแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นาย ปลื้มกุลบุตร อายุ 80 ปี
ค่ะเดี๋ยวเราไปให้คุณตาสอนขึ้นขอบกระด้งกันเลยค่ะ หลังจากที่เราสาน ตัวกระด้งเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาตัดขอบให้เป็นวงกลมจากนั้นก็นำมาใส่ขอบค่ะ โดยวาง ขอบนอกไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็ขอบในไว้ข้างบน เราจะมาทำการใส่ขอบกันค่ะ ทำการกด แทงรูแล้วก็ใส่ ตอกมัดไว้ก่อน เนี่ยตึงเป็นมุมไปก่อนหรอ ทำการ มัดตอก ไว้เป็นมุมนะคะ เพื่อยึดไว้แล้วก็ค่อยมา เราจะมาเชือก ร้อยกัน ค่ะ อันนี้เอิญมายังไงอันนี้เอิญมายัง
เดี๋ยวเขาเรียกว่า ขอบ มัดขอบ
จะทำผมนี่ก่อน
มัดขอบดง
จ้ะผมให้รูดได้ เล็มขอบให้เรียบเสมอกัน ห่างกันเท่าใดไง นิ้วหนึ่ง
ลุงเอา ครีมล็อกอยู่ไหนนั่นมาให้ไงเดี๋ยว ในหม้อ ต้องใช้ครีมล็อกเพราะว่า บีบให้แน่น มันเข้าไปไม่สด
ครีมล็อก จับซิวไว้
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ให้แน่นให้แน่นแล้วก็อยู่นี่ ตัวนี้ปั๊บมานี่ปั๊บนี้กดตัวนี้ไว้ ล็อกตัวนี้
อ๋อ
อย่าไปครับ นั่นดิก็ตัวนี้ก็ไป ก็ไปนี้เอาไปที แล้วก็มานี่มาตรงนั้น นั่นครับ แล้วก็ของวัน
ขอแมงวัน
เลยมา แล้ว
นี่คือวิธีการเก็บขอบกระด้งนะคะ เพื่อไม่ให้เห็น รอยนี้ขึ้นมา จะเหลาตอกให้เป็นเส้น แล้วมาถัก ให้รอบกระด้ง ใส่สามเส้นแบบไง เราตอกให้เป็นเส้นสามเส้นนะ บิดเกลียวกันหมดให้มันเป็นเกลียวกัน ทำไปพร้อมๆกับขอบกระด้ง ใช้สามเส้นบิดเกลียวกันไปเพื่อปิดขอบไม่ให้เห็นตอกที่โผล่ขึ้นมา สอดเข้าไป นี่นะคะ เอาเส้นไหน
กด
ถักเอาเส้นสลับกันให้มันเป็นเกลียว
ข้ามสองข้ามสอง
อยากเจอกับเธอทุกวัน สามคำสั้นๆฉันรักเธอไม่รักใคร
ดึงให้แน่น
ไม่มีคนอื่นมันเจ็บฝืนๆยังคืนไม่ได้ ไม่พร้อมที่จะรักใครไม่ได้ห่วงใครแต่ใจห่วงเธอ ยังอยู่ดีไหม ยังห่วงฉันไหม ยังรัก ฉันไหม
กดตรงนี้เข้าไปเนี่ย่
เรื่องที ผ่านไป ให้อภัยเธอได้ เสมอ อยู่กับคนรักใหม่ไม่ต้องห่วงใจที่มันเบลอ ฉันมีความสุขอยู่ได้เสมอถ้าใจของเธอ นั้นเจอ
ได้แล้ว เป็นช่างแล้ว
Okay, not so long ago, like if you were dying, dying, dying. I hate when you look like a ghost. I'm just praying, praying for you, babe.